สวัสดีครับคนดูทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Game The Open House นะครับ เป็น Game เป็น Game อะไรดีอ่ะ น่าจะเป็น Game ผีนั่นแหละ <laughs> อามาตรงนี้มันไม่น่าจะใช่ Game ผีเนาะ น่าจะเป็น Game มาดูบ้านทั่วไปนะครับ Visual Open House อุ้ย มีเพลงด้วย สวัสดี ฉันชื่อ Agent Name What มันควรจะเป็นชื่อคนไม่ใช่เหรอวะ เป็นชื่อ เป็นชื่อของคนคนนี้ครับ แต่ว่าเขาไม่เขียน อ่ายินดีที่ได้รู้จัก เหมือน เหมือนเป็นพวกมาเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาพาทัวร์บ้านนั่นแหละครับ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา testing program นะครับ Alpha ซะด้วย เราตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของ Optic Dynamic Labs เพื่อช่วยให้คุณสามารถรังสรรค์ภายในตัวบ้านแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันได้นะครับ และดูหน้าตา เฮ้ยมีเปิดใจแบบ อื้อหือ แต่มันหมายความว่าไงล่ะ โอ้ ขอบคุณมากครับที่ถาม เป็นชื่อลูกค้าแต่ว่าไม่มีชื่ออีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าได้ทำการสร้างเป็นบ้านจำลองนะครับ แล้วก็ให้เราไป survey ให้ไปดูนะครับว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค เหมือนกับว่าเป็น เป็นประมาณว่าเราไม่ต้องออกไปดูด้วยตัวเองครับ มันจะมีโปรแกรมแบบให้ไปดูเองได้เลย ผ่านโปรแกรมนี้นะครับ ด้วยคำด้วยจากกล้องของโดรนเป็นพันๆตัว มันทำให้เรารังสรรค์ภาพออกมาได้เสมือนจริงอย่างมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแฮ็กหรืออะไรเลย หรือก็คือไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแฮ็กหรือว่า เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกง เออผมพูดแฮ็กสองรอบทำไมวะ <laughs> ทั้งคนซื้อและคนขายต่างก็มีสิทธิ์เท่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย เราตื่นเต้นมากเลยที่จะได้โชว์บ้านที่ perfect ให้กับคุณ คุณตืดนะครับ อ่าไม่มีชื่อเราอีกแล้ว มันจะเป็นบ้านใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น ผมจะมาสอนเรื่องพื้นฐานให้กับคุณก่อน ไม่ต้องห่วง มันไม่นานหรอก ผมสัญญาเลย แล้วก็มี <laughs> ชูนิ้วโป้งสอง สองมือเลยทีเดียว อ๋อไปสอนวิธีการเล่นนะครับ อ่า สมมติว่านี่คือห้อง ห้องที่คุณอยู่นะครับ เอา cursor ของคุณไปหมุนไปไปกวาดรอบๆนะครับ เดี๋ยวก็คือ highlight area อันนี้ผมเคยเล่นอยู่นะ Turn left turn right move forward โอเค ไม่ยากนี่ เอาละตอนนี้ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะ เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับ Visual Open House นะครับ โอเค ขอให้สนุก และถ้ามีจุดติจุดบกพร่องตรงไหนสามารถบอกเราได้ทันทีนะครับ Loading scan แน่ โอเค Information Overview Entry Way อันนี้น่าจะเป็นทางเข้านะครับ มี Overview โอ้โห บ้านราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลย โอ้โห แพงอยู่นะ เอ่อ มี สาม ห้องนอน สองจุดห้า ห้องน้ำ สองจุดห้า ด้วยนะ อืม อ่านจากรายละเอียด อ๋อ สร้างโดย bricks นะ เขาเรียกว่าอะไร อิฐ อะไรสักอย่างอะผม ผมแปลไม่ออกนะ แต่รู้แหละว่ามันเป็นหินชนิดแบบไหนนะครับ แต่ไม่รู้จะพูดออกมายังไง พื้นใช้พื้นไม้นะครับ เป็น hardwood สามารถสัมผัสกับอากาศธรรมชาติได้ แล้วก็มีพื้นที่ช้อปปิ้งอยู่ใกล้ๆบ้านซะด้วยนะครับ มีที่จอดรถอยู่สองที่นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันสิบเก้า โอเค กด X ปิดได้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่กด X ปิด Live Chat ไม่ได้ Make Offer ไม่ได้เหมือนกัน มีบอก detail ด้วย แล้วเลื่อนออกมาอ่านให้อย่างนี้เลยเหรอ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านที่ เอ่อ ดูดีนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะมาใช้ก็สามารถใช้ได้เลย อ่ะ move forward ไปก่อน ห้องนี้สินะ อุ้ยทำไมมันหมุนเร็วจังวะ กลัวมันจะมีอะไรอ่ะ อ่ะ นี่ อ๋อ โอเค อ๋อ มันจะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ให้กับแขกนะครับ โอเค ก็ห้องน้ำแขกแหละ ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เขาก็ชมปมเปรทั่วไป เดี๋ยว ทำไมมีเลือด อุ๊ย เอาแล้วเลือดหาย เอ้า อะไรวะ โอ้ย อย่าหันอย่างนี้สิ โอเค อันนี้ทางออกนะ อะไรวะ เริ่มไม่ปกติแล้วมีเลือดด้วย แล้วใครก็ทิ้งพลั่วทิ้งจอบไว้ตรงนั้น ไม่ใช่จอบน่าจะเป็นพลั่วมากกว่า โอเค มีตู้เย็น อันนี้ห้องน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องครัว มองห้องครัวเป็นห้องน้ำได้ไงวะ เป็นห้องครัวที่มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเวลาคุณทำกับข้าวเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนไปดูห้องครัว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เงาคนเหรอ ไม่มีนี่ เฮ้ย เงาใครวะ detail detail อย่างนี้เลย อันนี้เป็นห้องกินข้าวนะครับผมที่ perfect มาก มีพื้นที่กว้างขวางเช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถมองชมวิวข้างนอกได้ด้วย เป็นเป็นสวนหลังบ้านนะครับ สร้างให้สะดวกกับการเข้าห้องครัวซะด้วย โอเค แต่ที่สงสัยคือเงาใครวะ ชิบหาย โอเค move forward ได้ไหม ได้นะครับ layout บ้านมันคุ้นๆไว้เนาะ เหมือนผมเคยเล่น Game Game หนึ่งอยู่อะแต่ผมไม่บอกแล้วกัน layout บ้านอย่างนี้เลยครับ แต่จะทั่วไปแล้วก็ได้มั้ง living room อันนี้ห้องรับแขกนะครับ ตกแต่งด้วยแสงไฟที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีเตาผิงอยู่ข้างล่างด้วย มีทีวีอีกต่างหากนะครับ ก็สำหรับวันวันไหนที่มีอากาศหนาวนะครับ สามารถมาผิงไฟตรงนี้ได้ โอเค ก็ว่าไปนะครับ โอเค ขึ้นไปข้างบนได้ แต่เดี๋ยวก่อน มันหันมาทางนี้ได้ไหม ตรงนี้มีบอกอะไรไหม เหมือนเดิมฮะ ผมเห็นความผิดปกติสองอย่างแล้วครับ หนึ่งเลยคือเลือดที่อยู่ในซิงค์นะครับ เป็นที่ อุ้ย มันไม่มีอะไร หันไปทำไม เป็นเลือดที่เรากดไปแล้วแล้วมันก็หายไปนะครับ ในห้องน้ำ กับเงาของบุคคลปริศนานะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่ามันจงใจหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะจงใจแหละ โอเค มาดูสิ อันนี้เป็นโรงรถนะครับสำหรับรถสองคัน มีที่มีพื้นที่ให้เก็บของซะด้วยนะครับ หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรตรงนี้ก็เชิญตามสบาย เจออีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มีเขียนว่าซอลด้วยแต่ว่าทำไมเขียนอย่างนี้วะ อุ้ย เอาอีกแล้ว มีเลือด เฮ้ย ใครพังอ่ะ ไอเรามันก็อยากรู้เงามันยังไม่หายไปไหนเลย ใครพังตรงนี้อ่ะ อยากรู้จริงๆ เหมือนเดิม โอเค ถ้าพี่จะไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนี้ ช่วยบอกหน่อยเถอะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นเสมือนใช่ไหม ใครเข้าบ้านวะ ก็เฮ้ยตอนแรกประตูประตูไม่ได้เปิด ผมจำได้ นี่มันเสมือนเกินไปแล้ว เสมือนกับว่ามีคนอยู่ในบ้านของเราด้วย เฮ้ย ยังไม่ใช่บ้านของเราดีกว่าเรายังไม่ได้ซื้อ โอเค ชัดเจนครับ layout บ้านแม่งคุ้นๆ ไม่คุ้นแล้วแหละ แม่งใช่เลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ อ่ะ ดู detail ก่อน แม่งเอ้ย อันนี้เป็นห้องนอนที่ติดอยู่กับห้องน้ำใกล้ๆเลยนะครับ โอเค เป็นเตียงคู่ซะด้วย เส้นผม อันแรกผมไม่ได้อ่านว่ามันคืออะไร ว่าแต่นี่เส้นผมจริงเหรอเนี่ย ทำไมมันดูไม่เหมือนเส้นผมเลย นั่น Master Bedroom มันต้องมีอะไรผิดปกติ นี่ไงห้องน้ำ อย่าเจออะไรนะ กูแค่มาทัวร์บ้าน เฮ้ย นั่นหันอย่างนี้ได้ด้วย โอเค ไหน มี detail อะไรอีกไหม Marble Counter โอเค เป็นห้องน้ำที่มีทั้งชักโครกแล้วก็มีแบบ เป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ และและสามารถรับลมเล็กๆได้จากรูตรงนี้ด้วยตรงหน้าต่างนะครับ ทำให้คุณสามารถผ่อนคลายได้ในห้องน้ำได้ตามสบายเลย โอเค แล้วแต่ครับ อืม เช็คทีละห้องเลยไหม อ่า มันต้องเดินหน้าต่อบังคับไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้ ซ้าย Don't look at it อย่ามองมัน ชิบหายแล้วผมมองไปสามแล้วอะ <laughs> เหลืออีกอันเดียวด้วยชิบหายแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย อันนี้เป็นชั้นสองของ ห้องนอนนะครับ ให้เด็กตัวเล็กๆ หรือว่าเป็น home office นะครับ เป็นห้องออฟฟิศเล็กๆ ถ้าเกิดว่าคนต้องทำงาน โอเค เอาไว้ให้เด็กอยู่ หรือว่า เอาเป็นห้องนอนเด็ก หรือว่าจะเอาไว้เป็นที่ทำงานก็ได้นะ โอเค เดี๋ยว อุ้ย สัญลักษณ์นี้อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมยังไม่กล้ากดเลยเนี่ย มันบอกว่าอย่ามองอ่ะ ชิบหายแล้วผมมองไปสองอัน สามอันแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องน้ำขนาดเต็มอีกห้องน้ำหนึ่งนะครับ Awesome <laughs> มันจะ awesome จริงหรือเปล่า หรือจะ wholesome ดีฮะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องซักรีดนะครับ เป็นห้องซักผ้า นี่แหละ นี่แหละเป็นตัวช่วยปั่นเวลาให้ดีที่สุดนะครับ ประหยัดเวลา อุ้ย แม่ง <laughs> เฮ้ย ใครอยู่ในนี้เนี่ย กดอะไรไม่ได้ด้วยนะ Overview รายการที่ผมชอบดูเสโรคลามไพบูลย์ไม่ใช่แล้วคนละ Overview แล้วพี่ไม่คิดจะพูดถึงคนในนี้บ้างเลยเหรอ เดี๋ยว แล้วมันชุดสีเขียว <laughs> ออกดีกว่า คนเดียวกันกับที่เราเห็นในกระจกป่าวะ ชั้นแรกอะ ไม่รู้อะเข้าห้องนี้ก่อน นี่ก็ห้องเด็ก ผมมองรอบๆก่อนแล้วกัน ดูซิว่ามีสิ่งผิดปกติผิดปกติไหม ไม่มีนะ อ่า อันนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับสำหรับเด็กสองคนสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วก็เสียงดังๆนะครับ เป็นห้องเก็บเสียงดีๆนี่เอง เดี๋ยวนะ ก่อนที่ผมจะมากดผมเคลียร์ข้อสงสัยก่อน มันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นะ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้ครับ ไม่รู้ว่ากดไปแล้วมันได้อะไรนะ ผมหมายถึงไอ้รอยข่วนเมื่อกี้นะ แต่ผมอยากรู้ครับว่าเงาตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่า แม่งยังอยู่อ่ะ คนเดียวกันแน่ๆเลย แต่แต่คือพี่เขาเป็นใครวะ เรา เออ เดินเดินขึ้นเดินขึ้น เดี๋ยวลองกดดูดิ อันนี้มันเป็นซอฟต์แวร์ไม่ใช่เหรอ เออ เราแค่มาชมบ้านเฉยๆ รอยข่วน มีเส้นผม รอยข่วน มีเลื่อย แล้วก็เลือดตรงตรงอ่างน้ำ ซึ่งผมไม่ได้อ่านว่ามันคืออะไร แต่ว่า เชี่ยขนลุก Don't look at it ฮะ อย่ามอง อุ้ยขอโทษ เอ้า เฮ้ย บั๊กเฉย อะไรอ่ะ กดไม่ได้ด้วย โอ้ย jump scare ไหม เออ พี่ พี่ ผม ผม ผมออก ผมออกก็ได้ อุ้ยหืม Data point corrupt The corrupt scan Memory memory error อะไรวะเนี่ย เอ้า <laughs> แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันแน่เลื่อนไม่เก็บงานนะเนี่ย เลื่อนไม่เก็บงาน เลื่อนมันลอยออกมาจากกำแพงอะ โอเค ต้องตามเลือดไปมั้ง ไหนบอกแค่ให้มาดูบ้านไง ไม่ได้ให้มาดูคนฆ่ากันไม่ใช่เหรอ ชายเสื้อสีเขียวต้นเรื่องต้นเหตุแน่ๆ นั่น ถอยกลับไม่ได้ซะด้วย เฮ้ย เอางี้ เราคิดว่านี่คือซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ใช่เราจริงๆสักหน่อยที่เดินเข้าไป ดู สวัสดีครับ อุ้ย อื้อหือ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย Missing scan data Debug mode ใช้ คีย์ โอ้โห แม่งให้กูเดินเองแล้วชิบหาย เดี๋ยวนะ Camera one Live feed เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยิบมือถือของตัวเองมาดูแป๊บนึง ไอ้เชี่ยตอนนี้มันตีสามยี่สิบสอง แล้ววัน แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบ เดือนพฤศจิกา เอ้ย ไม่ใช่พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือน เป็นพศ แม่งเอ้ย มันจะ มันจะไม่หลอนตรงพศนี่แหละแต่ <laughs> ให้ไปไหนวะ อุ้ย ทำไมต้องให้เดินเองเนี่ย ชิบหาย แล้วนี่อะไรอ่ะ ศพใช่ไหม แน่นอนเลย แล้วมันเป็นวันที่เวลานี้ซะด้วยนะ เปิดได้ โรงรถ มัน มันให้ทำอะไรอ่ะ ออก ออกไหม ไม่ออกเว้ย อุ้ย มันขึ้นช้าจังเลย รอยข่วนยังอยู่ อะไรวะนี่เหตุการณ์ก่อนที่เราจะเข้ามาดูหรือเปล่า สแกน complete หนึ่งทับสี่ อะไรอ่ะ มันอยู่ข้างใน it inside ข้างในไหนอะ ในบ้านใช่ไหม ไม่ซื้อก็ได้บ้านหลังนี้ Scan complete สองทับสี่ ผมไม่รู้มันจะสแกนอะไรนะ เข้าไปก่อน อ่ะ สแกน สแกนไป สามทับสี่ รอยข่วนยังอยู่นะครับ สแกนไป ในนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะ scan complete สี่ทับสี่ อ่ะ โอเค หมดแล้วนี่ Saving Error สแกนไม่ถูกที่ What โปรด Rescan Master Bedroom โอ้โห ใช่ห้องนอนที่เตียงคู่เปล่าวะ แน่ๆเลย ไม่ต้องมีอะไรรออยู่ข้างในแน่ๆฮะ คุณผู้ชมครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่บ้าน นี่มันไม่ใช่ห้องนอน Master Bedroom Welcome Home Home ก็บ้าแล้ว นี่มันห้องอะไรก็ไม่รู้เลย เอ้า นั่น นั่น นั่นไงทางกลับกูหายแล้วไอ้ชิบหาย What the hell ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไหนอะ Bed Bedroom Master Bedroom อยู่ไหนอะ มันกลายเป็นห้องแบบนี้เฉยเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย รูปอะไรวะ ไม่รู้อะ เอาเดี๋ยวนั้นนี่มันตัน อุ้ย มึงเล่นเสียงหน้าต่างแตกอย่างนี้เลย พิมพ์บอกซะด้วย เดี๋ยวนะ แล้วมันให้ไปไหนอะ System Refresh โอ้ shit ภาพเพิ่มขึ้น ก็ไม่รู้ว่าภาพอะไรอะ หรือว่าต้องเดินวนไปเรื่อยๆวะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ วนให้ครบสามรอบอันหนึ่ง <laughs> สอง นี่ก็ยังไม่มีอะไรอ่ะ มันหมุนกล้องขึ้นลงไม่ได้นะครับ หมุนได้แต่ซ้ายขวา สาม อ้าว สามไม่มีอะไรละ มา ทวนเข็มนาฬิกา อ่ะ วนอีกสามรอบ หนึ่ง ส หวัดดี ฮันแน่ สองแล้วนะ อ้าว เชี่ย ทางใหม่ โอ้โห คุณ ประสบการณ์เรามีเยอะนะฮะ ถ้าทางตรงอย่างนี้ แต่คือต่อให้ประสบการณ์เยอะแค่ไหน โผล่มาตุ้งแช่กูก็ตกใจเหมือนเดิมนะ เนี่ยคุณผู้ชมรู้หมดเลยเนี่ยว่าเราถ่ายกันตอนไหนวันไหนเนี่ย Locate player มึงมาบันทึกพื้นที่อะไรให้ผมเนี่ย Spawn it เฮ้ย มึงเอา it แม่ง สปอนให้เฉยเลย แล้วตัวเลขอะไรมันขึ้นอยู่ตรงกลาง บันทึกตำแหน่งของผู้เล่น นี่เราคือผู้เล่นแล้วเหรอ แล้ว spawn it it นี่คืออะไรอะ What เอ้า it ตรงนี้อีกแล้ว ให้ทำอะไรวะ วนอีกครั้งหนึ่งไหม วนแล้วนะ ไม่มีอะไรอ่ะ สามรอบแล้วมั้ง สองสามรอบ โอเค งั้นลองกลับไปดู <laughs> เออ แล้วตัวเลขมันคืออะไรวะ หรือว่า locate player หรือเปล่า โอ้ ขากลับเนี่ย เหี้ยขนลุก ไม่รู้ว่าไม่หันหลัง ต่อให้มันไม่มีอะไรก็ตาม เนี่ย ลบศูนย์ ลบหนึ่งแล้วนะ System ยู ไอ Element missing What the fuck เอ้า อะไรเนี่ย กดแท็บเพื่อเปลี่ยนคาเมล่า โอ้โห จากเซลแมน กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันบอกให้กดแท็บอ่ะ เดี๋ยวลองกดดู เดินไปได้ด้วย มันเดินได้ก็ถอยหลัง แต่ถอยหลังดูจะเดินช้าๆแฮะ ควบคุมเหมือนเดิม นี่อยู่ในสมองใครเนี่ย อ๋อไม่ไม่ไม่ มันเท่าเดิมนี่หว่า ตรงนี้เป็นบันได อะไรอยู่ข้างบนวะ สีดำๆ ทำไมเหมือนกับว่าเราอยู่ในสมองใครสักคน อะไรอะ ว่า jump scare แน่ๆเลย แน่ๆเลย Undefined เอ้า Make offer เดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าเป็นคำไม่ดีเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน ถึงผมจะไม่ได้ live stream นะแต่ว่าผมเปิดอย่างนี้แหละผมจะไม่ตัดเลย Make offer แปลว่า เสนอ เสนอขาย ใช่หรือเปล่าวะว่าทำไมต้องซูมอ่ะ อุ้ย อ้าว The Open House เอาแล้วทำไมจบอย่างเงี้ย The Image Stock โอเค เครดิตอะไรก็ว่าไป แต่ทำไมผมรู้สึกว่า make offer นี่มัน ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับใช้ในพวกศาสตร์มืดมากกว่า กับพวกซาตานอะไรพวกเนี้ย โอ้ย เสียงอะไรเนี่ย ฝนตกเหรอ The Father เสียงลมเสียง Father The It มี The It ด้วย The Offer User ทำไมเสียง อ้าว ผูกคอตายเฉย แล้วมากดไลค์ บ้าเปล่า Congratulations offer accepted Expect <laughs> แล้วเสียงเคยโทรศัพท์อะแต่จะมีสายเข้าเร็วๆนี้ ยินดีด้วยการเสนอขายเสร็จสิ้น และเสียงโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้นะ เสียงมันดังมาจากทางซ้ายแต่ว่าโทรศัพท์ผมอยู่ฝั่งขวานะครับ อ้าว กดอะไรไม่ได้ละ โอเค ผมว่าน่าจะจบแล้วมั้งเกมนี้ โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ ถ้าถ้าพูดตามตรงนะ มันก็เหมือนจะเป็นเกมสั้นๆนะ แต่ว่ามันก็หลอนใช้ได้อยู่นะ เหมือนกับว่าเราเราเป็นคนที่เรามาดูบ้าน แต่ว่าเป็นเป็นบ้านที่มีฆาตกรอยู่นะครับ แล้วมีเบื้องลงเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็ว่าไป แล้วกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มนี้มัน ไม่รู้ไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะผมผมไม่รู้จะปฏิบัติต่อยังไงตอนนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ เคลียร์ไปอีกหนึ่งเกมละเดี๋ยวที่จริงมันยังเหลือเยอะเกมผีนะครับ บนโลกนี้ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ บ๊ายบาย